ทวงคืนความเแซ่บเจนี่ อัลภาชน์เผยช็อตเด็ดบอกเลยไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ เป็นคุณแม่ที่หน้าเด็กตลอดกาลเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรคุณแม่คนสวยของน้องโนล่าและไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าสาวเจนนี่นั้นผ่านการคลอดลูกมาแล้วเพราะทุกครั้งที่เธอนั้นได้โพสต์ภาพหุ่นของตัวเองลงในอินสตาแกรมเมื่อไหร่เป็นต้องทำเอาชาวเน็ตตะลึงทุกครั้ง อย่างล่าสุดที่เธอนั้นโพสต์ในอินสตาแกรมนั้นเจนนี่นั้นได้อยู่ในเสื้อครึ่งตัวเผยให้เห็นกล้ามท้องแน่นๆดูรู้เลยว่าผ่านการออกกำลังกายดูแลตัวเองมาอย่างหนักโดยหลังจากที่ภาพนี้ได้เปิดเผยออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในหุ่นกันเพียบเลยล่ะค่ะรวมไปถึงดีเจต้นหอมยังเข้ามาคอมเมนต์ว่าหุ่นน่ะนะนะและพี่เป็นตากล้องที่น่ารักสุดๆพี่โนล่าโพสต์รอคุณแม่แล้วค่ะหุ่นคุณแม่ดีจิมจิม เรียกได้ว่าหุ่นดีแบบสุดๆจนสาวๆยังต้องอายเลยล่ะค่ะงานนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ